สนับสนุนโดย บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด AP Honda อุบัติเหตุเป็นศูนย์เริ่มต้นที่ตัวคุณ ปตท.พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ Katie Katrina Gloss ในรายการคลินิกลดอุบัติเหตุ รายการที่มุ่งเน้นเอาเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุมาฝากกัน เพื่อที่จะได้ลดการสูญเสียทั้งชีวิต และทรัพย์สินของคุณและคนที่คุณรักนะคะ รวมถึงเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาในกรณีที่ถ้าอุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นกับคุณจริงค่ะ รายการของเรานั้นมีทั้งสาระและก็มีความรู้สนุกสนานมากมายเลยนะคะ เราซ่อนเร้นข้อมูลดีๆ ความรู้ดีๆ ไว้ในทุกตอนของรายการเลยแหละค่ะ รับรองว่าชมรายการของเราแล้ว นอกจากจะได้สาระดีๆ กลับไปแล้ว ก็ยังได้เสียงหัวเราะกลับไปด้วยนะคะสำหรับแขกรับเชิญในรายการของเราในแต่ละตอนนั้น แต่ละคนมาจากหลายสาขามากๆเลยนะคะ เขามีเรื่องราวประสบการณ์ดีๆ มาเล่าให้พวกเราฟัง เราจะได้ไม่ต้องเอาตัวเรานั้นไปเสี่ยงจนเกิดอุบัติเหตุขึ้นเองค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะแขกรับเชิญคนพิเศษของเกที่นี้เขาเป็นคนที่หาใครเหมือนได้ยากมากๆ และเขาก็ทำอาชีพที่ ไม่มีใครเหมือนจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าหายากมากๆแล้วนะคะสำหรับคนที่จะสร้างหุ่นละครเล็กได้ จริงๆ แล้วหุ่นละครเล็กเองเนี่ยก็หาดูยากมากทีเดียวเลย แต่ว่ายังมีคนคนหนึ่งที่เขายังคงสร้างอยู่ เขาคือคนสร้างหุ่นละครเล็กทุกตัวให้กับหุ่นละครเล็ก คลองบางหลวงคณะคำนายนั่นเองนะคะ เขาจะมาเล่าถึงเรื่องราวประสบการณ์ของเขา พูดถึงหุ่นละครเล็กให้พวกเราได้ฟังกัน และก็มาเล่าถึงประสบการณ์ที่เกือบจะทำให้เขาต้องเกิดอุบัติเหตุ จนกระทั่งเสียชีวิตขึ้นมา หลังจากที่เขาสร้างหุ่นละครเล็กเสร็จนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเจอกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเคที่ในวันนี้นะคะ เคที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศแถวนี้หน่อย สวยมากๆเลยค่ะไป เป็นยังไงคะได้ชมบรรยากาศสวยๆของคลองบางหลวงกันไปแล้วนะคะแต่ว่าอดใจรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะได้เจอกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราแต่ก่อนที่เราจะไปเจอกับเขานั้นอย่าลืมนะคะว่าเรายังมีเรื่องราวดีๆอื่นๆมาฝากกันด้วยไม่ว่าจะเป็นคลิปอุบัติเหตุรอบโลกนะคะที่คุณโรเบอร์โตไปเอามาฝากกันแล้วก็พี่โอบิ๊กบราเธอร์กับจักรยานคันเก่งที่เขาจะปั่นไปตามตรอกซอกซอยต่างๆไปดูว่าสถานที่ไหนเสี่ยงอันตรายบ้างแล้วก็สถานที่ไหนมีอะไรสวยๆให้เราได้เที่ยวชมกันบ้างช่วงนี้เทรนด์การปั่นจักรยานรู้สึกว่าจะอินมากๆเลยนะคะดีค่ะเพราะว่าเป็นการประหยัดพลังงานและก็ยังเป็นการลดอุบัติเหตุได้อีกด้วยค่ะ
มาช่วยกันลด อุบัติเหตุ อุบัติเหตุ มาช่วยกันลดอุบัติเหตุ อุบัติเหตุ To be over. Show, show, show. มาช่วยกันลด อุบัติเหตุ อุบัติเหตุ